สู้ สู้ไม่สู้ สู้ โอเค
ขอบคุณครับ ก็ เราโชคดีมากนะครับที่ได้ท่านอาจารย์ดรเสรีมา ที่ชิคาโกครั้งนี้เพราะว่าหลายรัฐเนี่ยเขาต้องการนะแต่ว่า
โอเคครับ
ท่านไปได้แค่4รัฐตามที่ทราบมาว่าที่นิวยอร์กเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ถอดอาจารย์หมดเลยไม่เหลืออะไรอยู่เลยเนี่ยแล้วจะมีอะไรมาเหลือฝากชิคาโกบ้างเปล่าครับเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่า <laughs> พี่ไพลินบอกว่าถอดหมดเลยเสื้อเอาเสื้อประมูลเสื้อไปหมดแล้ว ก็ อยากจะ เล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับว่าเพราะว่า ท่านอาจารย์ ดร.เสรีเคยอยู่ที่ชิคาโกมา แล้วก็ หลายคนก็คงจะทราบดีแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยฮะ ท่านมีความสามารถหลายอย่าง ที่ผมเองก็ถ้าจะให้บอกว่ามีความสามารถอะไรทุกๆอย่างนี่ก็แทบจะ แบบว่าไม่ต้องพูดเลยเพราะรู้หมดเลยทั้งการ ทั้งเป็นนักการเมือง นักธุรกิจ นักพูดที่แบบว่าเรา ทุกคนฟังแล้วไม่เบื่อเลยนะครับ แล้วทีนี้ แล้วอีกอย่างที่จำได้แม่นยำก็คือท่านเคยเป็นอาจารย์ของพวกเราในชิคาโกนี้ลูกศิษย์ท่านหลายคนเนี่ย เป็นนักแสดงนะเนี่ยแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยท่านก็สอนแล้วคุณต่อยและอีกคนหนึ่งคุณอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่ ก้อยคุณก้อยเนี่ยท่านอาจารย์ก็เคยสอนให้แสดงละครนะฮะ ทุกคน ดีมีความยินดีมากก็เลยอยากจะขอเชิญให้ ทุกๆท่านตั้งใจฟังแล้วก็หาคำถามต่างๆมาถามท่านอาจารย์นะฮะเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองนะครับก็ขอเชิญท่านอาจารย์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า มาชิคาโกก่อน คนที่จะเป็นคน เปลือยออกมาทั้งหมดนั้นก็จะเป็นชิคาโกพอไปที่นิวยอร์กเอาหนังสือ Power of Change มา 20 เล่ม ก็ปรากฏว่าหมดที่นั่นไม่เหลือกลับมาเลยสักเล่มเดียวนะคะ ที่เมืองไทยขายเล่มละ300 บาท แต่ที่นิวยอร์กเขาซื้อกันเล่มละ50 บาท นะครับ ใส่ นกหวีดซึ่งเป็นคริสตัลมา เขาก็เอาไปแล้ว ใส่กำไลคริสตัลมาที่เป็นธงชาติแล้วก็เป็นรูปนกฮูกเขาก็เอาไปแล้ว ใส่เสื้อแบบนี้มาสีน้ำเงินเขาก็เอาไปแล้ว
ไม่ได้อะไร
อุตส่าห์ไปหาซื้อเสื้อมาให้ใส่ เพราะเขาอยากจะได้เสื้อตัวที่ใส่มาก็เลยไปหาซื้อเสื้อมาให้ใส่ก็เลยต้องกลับมาด้วยเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะที่เขาหามาให้ใส่ ก็เป็นอันว่าของที่เอามาตั้งใจจะเอาไป4รัฐเนี่ย หมดที่นิวยอร์กไม่เหลือเลย สักอย่างเดียวต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีหนังสือมาขายไม่มี กำไลและสร้อยนกหวีดมาให้ประมูลเพราะจริงๆไม่ได้ตั้งใจประมูลเลยนะคะสร้อยนกหวีดนะมาเป็นเครื่องแต่งตัว แต่เขาก็ไม่ยอมเขาก็เอาไปนะคะก็เลยทำให้วันนี้มาก็ มีเสื้อกับนกหวีดที่ไม่ได้เป็นนกหวีดที่ประดับประดาอะไรมากมายเพราะนกหวีดอันนั้นเป็นคริสตัลทั้งอัน
ข้อสำคัญหัวใจของอาจารย์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านทั้งหลายคงทราบนะครับความตั้งใจจริงๆในการมาอเมริกาครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมาแต่งงานหลานชาย แต่ไหนๆก็ไหนๆก็เลยแจ้งให้กับคนที่ อเมริกาทราบว่าจะมา ถ้าหากว่าสนใจที่เราจะคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและก็รวมพลังซึ่งกันและกันเนี่ยก็ยินดีที่จะให้เวลากับทุกๆรัฐ ก็ปรากฏว่าก็ขานนับหมดทุกที่นะคะก็เลยจะไปทุกที่ ทีนี้เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยคงต้องคุยแบบ flashback นะคะถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะช้าไปใจพวกเราร้อน ก็ต้องขอเริ่มต้นจากปลายแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปหาต้นกันละกัน เมื่อกี้เข้ามาเห็นเปิดฟังกันอยู่เนี่ยนะครับก็คงจะรู้ว่าณเวลานี้เนี่ย เราเข้าใกล้กับชัยชนะมามากเหลือเกินแล้ว นะครับคือพูดง่ายๆว่าอีกไม่กี่วัน น่าจะเห็นอะไรชัดเจน เพราะว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ นะครับคุณสุรชัยนั้นเนี่ย ไม่ได้ยินหรอ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เห็นยกมือ
ได้ยินครับ
เห็นน้องยกมือเลยตกใจว่าอะไร โอเค ขอยืนนะยืนกันนะ ได้ ขอที่ให้ไหม
เสื้อตัวนี้ยังอยู่นะครับ
โอเค